โอ้ยออกดอกอย่างสวยงามเนาะ อันนี้ก็โตไวมากเลยนะนี่เอามาแปะแปะใส่นี่ สวยมากเลย ดอกสีขาวนู่นน่ะสีขาวนู่นก็ออกดอกนะ โอ้ทำแบบนี้ละอองน้ำ ละอองน้ำเย็นมากเลยนะ โอ้เปียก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  โทรศัพท์เปียก ทำแบบเหมือนฝนตกนะคะ ชอบมาก อ้าวกินข้าวหรือบ้า โอ้ย อันนี้ก็สวยมากเลยนะ ลมพัดแบบนี้มันเหมือน เหมือนฝนตกเลยเนาะ เหมือนฝนตกลมพายุ โอ้ยลมแรงจังฝนจะตกไหมเนาะนี่ ถ้าฝนตกจะเย็นมากเลยเนาะ เสร็จแล้วฝั่งทางนี้ เหลือแต่ฝั่งทางมะละกอ นี่แหละเขาบอกว่าตักน้ำให้เต็มอุเต็มแอง ให้เต็มอุเต็มอ่าง สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ แม่ดาก็มาลดน้ำต้นไม้บ้านป้าอ้วนนะคะ เปิดน้ำใส่ต้นมะม่วงอยู่นะคะ เขาบอกว่าถ้ามัน ถ้ามันไม่ออกดอกให้ตัดยอดมันออกเนาะ แล้วมันก็จะแตกดอกออกมาใหม่ ลองดูสิ ว่ามันจะมันจะออกดอกใหม่หรือเปล่า แต่ยอดมันน่ากินมาก ดูในดูใน ยูทูบ นะ เห็นเขาบอกว่ามันมันจะแตกดอกใหม่ ทีนี้ทุเรียนที่บ้านไม่รู้ว่ามันติดดอกหรือเปล่า ก็เปิดน้ำใส่ข้างล่างนะโคนต้นมัน แตกยอดอ่อนนะ ยอดอ่อนน่ากินมากเลย ปล่อยใส่ต้นมะขามนะคะตอนนี้ ต้นมะขามต้นนี้มัน ต้องเอาเสียมมาพรวนดินให้มันเนาะ สงสัยมันลึกหรือเปล่า รากมันอยู่ลึกหรือเปล่าเนาะ มันยังไม่โตเลยยังไม่งามเลย ต้องเอาเสียมมา เอาเสียมมาพรวนดินพรวนดินพรวนดินให้มัน อันนี้ก็ปล่อยเลย ปล่อยให้มันเต็มก่อน ปล่อยน้ำใส่ให้เต็มหลุม ต้นกระบอกนี้เมื่อไหร่เนาะมันจะ เมื่อไหร่มันจะติดดอก ออกลูกเราจะได้เก็บกระบอก ไปผ่า ต้นมะม่วงต้นนี้ก็ เราไม่ได้ตัดอันนี้มันเนาะ มันก็เลยออกดอกไม่ได้ เอาน้ำใส่ต้นมะม่วงอยู่นะคะ เราก็ยืนอยู่ในร่มเนาะ แต่ว่าดอกมันดกเต็มต้นนะแต่ว่ามันก็ติด ติดนิดเดียวเอง เพี้ยจักจั่น ทำให้มะม่วงมันไม่ติดลูก นี่เราก็จะเอาไปใส่ต้นมะนาว แล้วก็วางใส่แล้วก็ย้ายมาตามจุด หลุมต่างๆเนาะใส่ไว้ให้เต็มก่อน ต้นมะกรูดกำลังต่อยอด กำลังงาม ต้นแก้วจ้าจร น้ำใส่อ่างให้เต็มอ่างก่อนนะ ส้มจี๊ดส้มจี๊ด ต้นไม้มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็เลยไม่โต มันต้องซื้อปุ๋ยมาใส่ มันถึงจะโต ต้นอะไรนะต้นทับทิมนะคะ กำลังต่อยอดใหม่นะทับทิม ส่วน รอดแล้วนี่ ต้นอะไรนะพวงคาม กำลังต่อยอดคิดว่าจะไม่รอดนะรอดแล้วเด้อ พวงคาม ต้นจำปี ว้าวกุหลาบไม่ได้มาตัดมันเนาะมันจะได้ต่อ มันจะได้ติดดอกใหม่ ดอกเล็กแต่ก็สวยนั่น วันนี้ลมแรงนะคะ ลมเย็นสบายสบายฝนจะตกไหมน้อนี่ ถ้าฝนตกก็ดีนะ ลมเย็นเย็น ฝนตกทางไหนเนาะ ต้นโกโก้ต่อยอดงามแล้ว ส่วนต้นเงินนะคะออกดอกอีกแล้วต้นเงิน ว้าวเปียกเลย ออกดอกอีกแล้วนะต้นเงิน ต้นทองนี่บานสะพรั่งเลย ต้นหม่อนเมื่อไหร่จะออกลูกเนาะต้นหม่อนเนาะ เออยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้มันนี่นา เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่ให้มันมันจะได้ออกลูก จะได้ออกลูกจะได้ จะได้กินลูกมันเนาะลูกหม่อน ฟ้าวันนี้ลมดีจังเลยนะคะพี่ ลมเย็นเย็น อันนี้ยังไม่ออกดอกเลย อุ้ยกำลังใบเขียวแล้วนี่ จะเอาเสียมมาเอาหญ้าออก ว่ารากหญ้ามันจะดูดน้ำดูดปุ๋ยไปหมด ว้าวมะกรูดแตก แตกยอดใหม่ ส่วนมะนาวนะ หล่นหมดแล้วหรือเปล่านี่ โอ้ย มะนาวหล่นหมดแล้ว เห็นมันเป็นดอกเต็มต้นแต่ทำไมมันไม่ติด ทำไมมันหล่นหมดล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าให้น้ำมันเยอะเกินไปบ่ มองไปทุ่งนาก็เห็นแต่ความแห้งแล้งนะคะ อีพี ดินแห้งแห้ง ภูเขากำลังงาม แมงลักแก่หมดแล้ว อันนี้ทำไมมันงามแท้ หอมจังเลย โอ้ยอยากกินอะไรนะ กุ้ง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 ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งป่นกุ้งตำกุ้งเนาะ อุ้ยคะน้า คะน้าก็อยากโตนะนี่ดูสิ แต่ว่าใบมันน่าจะแก่นะเพราะว่าเรา รดน้ำไม่เพียงพอ อุ้ยแต่ว่าอันนี้ดูสิ เหี่ยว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 หมดแรงเลย หมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะ เวลามีขึ้นช่ายก็ไม่ได้ทำยำกินซ่ากะทีเนาะ ทำยำกินงามแท้ อยู่ข้างนอกยิ่งงามพุ่นน่ะ อันนี้เพี้ยมันลงเนาะเขาบอกว่าให้ดึงทิ้งให้หมดเลย เพี้ยมันลงโอ้ยหอมเด้ ดึงทิ้งให้หมด เพี้ยมันลง เห็นไหมใบกุดใบงอใบหงิกหมดเลย ป๊าดพริกสุกเต็มต้นแล้ว พริกสุกเต็มต้นแล้วไม่ได้มาเก็บพริกอีก อ่ะ พริกอันนี้ก็หมดเรี่ยวหมดแรงซะแล้ว ไม่ได้มารดน้ำมันสองสามวัน